สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับกิจกรรม Canival นะครับ ครั้งที่2นะครับซึ่ง กว่ากิจกรรมนี้จะวนกลับมาอีกเนี่ยก็ประมาณเกือบ4 เดือนได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่นะ แลกตัวละครนะครับที่เทพๆนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ พวก artifact ที่ดีๆนะครับแล้วก็มีให้แลกกล่องนะในส่วนของเลือกตัวละคร SSR จนถึงตัวชิโนบุนั่นเองนะครับแต่อนาคตเนี่ยกล่องอันนี้เนี่ยมันจะไปถึงในส่วนของเลนปีศาจนั่นเองนะครับกล่องนี้ก็คือในส่วนของสินค้าไม่ใช่สิกล่องนี้มันก็คือแลกเปลี่ยนสิ่งของต่างๆนั่นคือกล่องนี้ครับก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนได้นะครับถ้าเพื่อนสะสม ในส่วนของเค้กข้าวเหนียวนะครับ200 อันนะครับแล้วก็พุดดิ้งถั่วหวาน100นะครับแล้วก็มีดอกไม้100และสุดท้ายก็คือโคมกระดาษ100นะครับซึ่งนะกิจกรรมในครั้งนี้นะผมบอกได้เลยนะว่าเป็นกิจกรรมที่เหมือน drop ลงมานะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ในส่วนของผ่านเนี่ยนะปกติแล้วเนี่ยเขาจะให้มากล่องเนี่ยกล่องเลือกตัวละคร SSR เนี่ยมา2ต่อกล่องด้วยกันนะครับถ้าทำ quest นะถึง30เนี่ยก็จะได้2กล่องนะครับกล่องแรกเนี่ยน่าจะได้มาจากการเติมแพ็คนะก็มาเลยนะก็คือ1กล่องนะครับแล้วก็ครบ30เลเวลเนี่ยก็จะอีกกล่องหนึ่งเป็น2กล่องนะแต่ว่านะมัน drop ลงมานะอันเนี้ยได้แค่ในส่วนของอะไรครับของสมเพชรนะแล้วก็ตั๋วแดงเท่านั้นเองนะ32อันเท่านั้นเองนะแล้วก็มีในส่วนของหินเหลืองเพื่ออัพระดับขั้นนะครับแล้วก็มีในส่วนของ กล่องนะกล่องเขียวนะกล่องหินเขียวเพิ่ม EXP นะครับแล้วก็เงินนะ72ชั่วโมงนะครับซึ่งผมมองว่ามัน drop ลงไปเยอะมากๆนะสำหรับในส่วนของการซื้อระดับแล้วก็ผมก็มองว่ามันไม่คุ้มกับ30ทับทิมเลยนะเพราะว่าแพ็คอื่นๆนะอย่างเช่นแพ็คสนามรบเนี่ยมันดีกว่าเยอะมากๆเลยนะครับก็ ผมคิดว่ามันเริ่มจะ ลดลงนะแต่มาบ่อยๆก็ดีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสามารถซื้อในส่วนของอะไรครับในส่วนของอันนี้นะในส่วนของร้านคนราคาได้นะครับก็คือนะตัวละ 20,000 เท่านั้นเองนะ 20,000 เพชรเท่านั้นเองนะปกติเนี่ยถ้าหากการันตีเนาะใช้ตั๋วแดงนี่นะครับก็จะประมาณ 40,000 เนาะ 40,000 การันตีเนี่ยถ้าหากเพื่อนๆโชคดีเนี่ยอาจจะได้ไม่ถึง 20,000 ก็จริงอยู่นะแต่ถ้าหากว่าดวงปกติเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะก็ชอบการันตีบ่อยๆนะก็จะเสีย40,000 เพชรนะแต่ว่าในส่วนของเพื่อนๆนะอย่างเช่นของผมเนี่ยยังไม่ถึงในส่วนของทั้งหมดทั้ง4ตัวนี้ยังไม่ถึงนะพรจันทร์เนี่ยก็จะถึงโดมะนะฮะ การซื้อแบบนี้เนี่ยมันประหยัดยังไงครับ การที่เราซื้อไว้ก่อนเนี่ยเราก็สามารถอัพระดับในช่วงที่มีการปั่นตัวละครนั่นเองครับ ก็คือถ้าหากร้อยที่1เนี่ยจะได้ของดีๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะซื้ออันนี้ล่วงหน้าไว้นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย แต่ว่า 4 ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ นั่นก็คือโดมะเท่านั้นนะครับ ตัวอื่นเนี่ยผมก็คิดว่าผ่านไปได้นะ ถ้าเพื่อนๆยัง เล่นสายแบบไม่แบบปั่นสุดนะ ก็เล่นแบบสนุกนะ แต่ถึงแม้ว่าปั่นสุดก็จริงอยู่เราต้องเลือกแล้วนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยมีตัวละครหลากหลายตัวนะที่เราจะเลือกใช้เนี่ยแต่ยิ่งอย่างเช่นเนี่ยในส่วนของมุซันเนี่ยนะมันต้องมีทีมของตัวเองนะครับ อย่างเช่นมันจะมีในส่วนของเกียวเมนะครับชิโนบุนะแล้วก็ ตัวต่างๆนะโดมะ ตัวต่างๆเนี่ยที่คอยที่จะเพิ่มความถึกให้กับทั้งทีมนะ เพราะว่าในส่วนของมุซันเนี่ยนะยิ่งมี HP เยอะนะก็ยิ่งที่จะมี ตีแรงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เน้นป้องกันและ damage มุซันตัวเดียวนะ ผมบอกได้เลยนะ เป็นตัวที่ตีแรงมากๆนะครับ ก็ ผมแนะนำนะถ้าหากเพื่อนชอบเล่นสายป้องกันนะมุซันเนี่ยก็เป็นตัวอีกตัวเลือกหนึ่งนะที่นะเพื่อนๆเนี่ยควรที่จะมีนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะทุกๆอย่างเนี่ยมันต้องปั่นสุดถูกไหมฮะถ้าหากว่าเล่นมุซันเนี่ยมันก็จะมีทีมที่ผมคิดไว้นะ ก็หนึ่งก็จะมีเกียวเมนะเกียวเมแล้วก็มุซันเองนะครับ แล้วก็ชิโนบุนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโดมะนะโดมะเสร็จก็จะมีในส่วนของอะไรนะ ก็จะมีในส่วนของตัวป้องกันอ่ะ อาจจะเป็นในส่วนของ มิซึรินะมิซึริแนวหน้านะครับ ตรงนี้ด้วยอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็น ทันจูโร่ก็ได้นะ เพื่อที่จะเพิ่ม damage เพิ่มยิ่งขึ้นนะพลังโจมตีให้กับมุซันนะ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะ อาจจะเป็นในส่วนของเนี่ยฮะ ตัวไหนนะ ผม ตัวนี้ ผมติดอยู่นะ มันคือตัวอันนี้ฮะ เกโกะนะเกโกะก็ได้นะในส่วนของ การป้องกันนะครับในเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะเพิ่มในส่วนของเลือดนะของมุซันให้ถึกๆไปได้อีกนะครับในส่วนนี้เนาะโอเคครับในส่วนของสินค้าลดราคาเนี่ยนะผมแนะนำโดมะอะไรกันนะตัวเดียวนะ แล้วก็ในส่วนของอะไรฮะ เซนิสึนะเซนิสึตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่แรงนะ แต่ว่าผมมองว่ามันสามารถข้ามได้นั่นเองนะถ้าหากเราทำไม่สุดเนี่ยเราตีมันมีความสามารถก็คือมันสามารถที่จะตีซ้ำได้ใช่ไหมแล้วก็ถ้าหากว่า ตีตัวอื่นตายไปนะตีตายไปเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มเกรดไม้ตายเต็มหลอดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะล้าง debuff ของมันเองทุก turn ได้ด้วยนะครับเป็นตัวที่ดีแต่ว่าผมแนะนำให้ข้ามไปก็ได้นะเพราะว่ามันตีแค่ตัวเดียวนะแล้วก็ damage เนี่ยเราต้องเน้นมากๆเลยนะอาจจะใส่พวก rune นะ rune แล้วก็ในส่วนของอาวุธประจำตัวของมันเนี่ยควรที่จะมีนะท่านเพื่อนต้องการเล่นในส่วนของเซนิสึใหม่ตัวนี้นะต้องมีอาวุธประจำตัวนะซึ่งราคาก็ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทนั่นเองนะถ้าเพื่อนมีงบนะและทำสุดก็โอเคนะสำหรับตัวนี้นะแต่ว่าถ้าหากเพื่อนยังแบบเติมกลางๆหรือว่าไม่เติมเลยหรือเล่นสายฟรีเนี่ยนะก็ ข้ามไปได้นะสำหรับตัวนี้มันต้องปั่นนะเหมือนคล้ายๆกับมุซันนะแล้วก็ในส่วนของ โอบาไนใหม่เนี่ยนะผมบอกได้เลยมัน damage แรงก็จริงอยู่นะแล้วก็ถ้ามีอาวุธประจำตัวเนี่ยยิ่งแรงไปอีกนะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยอาวุธประจำตัวของโอบาไนตัวนี้เนี่ยมันลดนะมันลด SP 21% ในนั้นเพื่อนนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเจอทีมที่มีในส่วนของเซนิสึใหม่เนี่ยเซนิสึใหม่เนี่ยมันจะตี ตัวที่เลือดน้อยที่สุดซึ่งนะตัวนี้ลดไปตัวในนี้ก็คือมันเป็นสายฆาตกรเนาะแล้วตัวมันเลือดน้อยอยู่แล้วแล้วมันไปลดเลือดอีก 21% เนี่ยแน่นอนครับเป็นเหยื่อชั้นดีของเซนิสึใหม่นั่นเองนะสำหรับทีมที่ไม่มีเซนิสึใหม่ ก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าตัวโอบาไนเนี่ยมันลด SP ไปเยอะใช่ไหมครับนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่จะโดนตีตายเป็นตัวแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆที่จะเล่นโอบาไนเนี่ยต้องคิดนิดนึงนะถ้าหากว่าทำ damage จัดๆไปเลยนะถ้าหากว่าเราตีคนอื่นไม่ตายเนี่ยตัวเองนี่แหละจะเป็นทีมตัวเองนี่แหละที่จะตายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปดูนะสำหรับผมนี่คือความคิดของผมนะก็คือเนี่ยโดมาตัวเดียวจบนะตัวอื่นก็ ข้ามได้นะเราก็เก็บเพชรไปใช้ในส่วนของอื่นๆดีกว่านะแล้วก็ถ้าหากมีกิจกรรม Canival มาใหม่นะ ไม่รู้ว่าอีก3เดือน4เดือนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าลองดองเพชรไปเรื่อยนะเพื่อที่จะซื้อของพวกนี้นะอาจจะมีตัวละครที่โหดๆมาอีกนะครับเพื่อนๆ และก็ในส่วนของนี้ก็ข้ามไปได้เลยนะครับนี่ก็ข้ามไปได้เลยนะพวกสิ่งประดิษฐ์เนี่ยมันแพงมากนะแต่ว่าที่ยังข้ามไม่ได้นั่นคือส่วนของ นี่ครับ Artifact นะเป็นกล่อง Artifact ที่ดีทีเดียวนะผมบอกได้เลยนะอันนี้มันดีนะก็สามารถที่จะไปแลกนะเพื่อที่จะไปใส่ตัวละครของเพื่อนได้เลยนะราคามันก็ 25,000นะแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีอีกไอเทมหนึ่งเนาะที่เป็นสีฟ้าเนี่ยมันเป็นอันนั้นเนี่ยมันไปสายป้องกันและส่วนใหญ่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยนะคุ้มอีกอันนึงนะก็คือมีส่วนของนี่ฮะโดมะ1อันนะแล้วก็มีส่วนของ Artifact กล่อง Artifact อันนี้1อันนะก็รวมแล้วประมาณ 45,000 นะครับก็ไปแลกซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเนี่ย หีบ Canival ตัวนี้เนี่ยมันสามารถสุ่มพวกโคมนะแล้วก็พวกดอกไม้เนี่ยเพื่อที่จะไปแลกกล่องแดงได้นะครับอันนี้ในส่วนนี้เนาะก็อย่างอื่นเนี่ยผมก็เลยขอข้ามไปแล้วกันนะก็ประมาณ3อย่างนี้แหละก็จะมีในส่วนของ หีบ Canival นะอันนี้นะแล้วก็มีกล่อง Artifact อันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของโดมะนะครับนอกนั้นก็ข้ามไปได้เลยนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนก็เลือกไปเลยนะแต่ผมก็แนะนำแค่ตัวเดียวคือ โดมะนั่นเองนะครับก็ในส่วนต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของอันนี้เนาะก็สะสมไปนะสำหรับรางวัลตอนนี้เนี่ยมันมีในส่วนที่ดีมากๆเลยนะก็จะมีในส่วนของตรงนี้เป็นตัวแฟชั่นนะของชิโนบุนะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีในส่วนของเกโกะด้วยนะที่ผมเคยเห็นมานะก็จะมีมันก็จะพัฒนาในส่วนของพวกนะพวก อะไรนะ พวกแฟชั่นนะมันก็จะมาให้แลกนะถ้าหากเพื่อนๆไม่ได้เล่นในส่วนของชิโนบุตัวนี้นะก็เก็บดองไว้ได้นะเก็บดองไอเทมไว้ได้นะในส่วนของไอเทมกิจกรรม Canival เนี่ยมันไม่รีนะครับมันสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรเหมือนกับเก็บสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเพราะว่า มันก็จะมีไอเทมดีๆนะในอนาคตยิ่งนานๆไปเนี่ยผมบอกให้เลยมันก็จะมี ของให้เราแลกที่ดีกว่านี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวียดนามผมไปดูแล้วก็มีเกโกะนะแต่อนาคตแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะแต่สำหรับตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะดองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ซื้อกันเนี่ยผมบอกให้เลยนะอย่าไปซื้อนะ <laughs> อย่าไปซื้อเลยนะครับเพราะว่ามันได้น้อยนะเอา5เพชรเนี่ยไปซื้อในส่วนของ อื่นๆได้ยังดีกว่านะสะสมไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เช็คอินก็มาเช็คอินทุกวันนะเช็คอินทุกวันนะเข้ามาเช็คอินทุกวันได้เลยนะครับก็มีรางวัลมากมายนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะถ้า7วันเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ในส่วนของเนี้ย ตัวแดงเนาะตัวแดงมาสุ่มตัวละครนะฮะ10อันด้วยกันแล้วก็ได้มีเพชรอีก500เพชรนะครับก็มารับทุกวันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะส่วนด่านเนี่ยเราก็ไปทำภารกิจนะทำภารกิจได้ครบทุกวันเนี่ยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะไปแลกของในส่วนตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เลยนะก็จะมีในส่วนของนี่ฮะตัวแดงนะตัวแดงตัวม่วงนะก็โอเคนะแต่ผมแนะนำไม่ควรที่จะเติมแพ็คนี้นะข้ามไปได้เลยนะครับก็บริจาคนะบริจาคอะไรคุ้มๆใช่ไหมก็ผมก็มองว่ามันก็ข้ามได้นะฮะก็ไม่ต้องเติมอะไรนะพวกบริจาคอะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมจับคู่เซนนะก็เป็นที่ปวดหัวนิดนึงนะ มันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับในส่วนนี้นะก็ไปเล่นกันดูนะเพราะว่าวนมาหลายรอบแล้วนะนั้นนะเพื่อนๆน่าจะ รู้หลักการเล่นแล้วนะครับสำหรับในส่วนของจับคู่เซนนะฮะแล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรเนาะสำหรับ Canival เนี่ยก็ผมก็ขอแนะนำเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับก็ลองไปชั่งใจดูนะครับว่าในส่วนของสินค้าแล้วราคาตรงนี้เพื่อนๆจะเลือกอันไหนให้เหมาะสมกับอะไรที่เพื่อนขาดอะไรที่เพื่อนอยากได้อะไรที่เพื่อนอยากเสริมนะถ้าอยากเสริม damage ก็เซนิสึก็ได้นะเซนิสึใหม่ก็ได้นะครับหรือโอบาไนใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าอยากได้ทั้งความถึกเลือดเยอะตีแรงก็มาตรงนี้ก็ได้นะมุซันนะแล้วแต่เพื่อนนะแล้วแต่ทีมของเพื่อนที่มีนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมแนะนำโดมะนะ ใส่ทีมได้ทุกทีมนะในตอนนี้เพราะว่ามันมีความสามารถคือเหมือนกับถ้าหากว่าศัตรูตีทีมของเรานะไม่ใช่แค่ตัวของโดมะนะศัตรูเนี่ยก็จะแช่แข็งโดนแช่แข็งนะแล้วมันก็ทำให้มีความปั่นป่วนอย่างมากๆเลยนะครับสำหรับโดมะเนี่ยผมบอกได้เลยนะทำ13 ดาวไปครับคุ้มแน่นอนนะสำหรับโดมะนะครับก็สำหรับในส่วนของกิจกรรม Canival นะมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ลองไปดูนะลองไปทำกิจกรรมนี้ดูนะมันมีความคุ้มค่าในตัวของมันอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปเลือกไปตัดสินใจดูนะว่าจะซื้ออันไหนเนี่ยถ้ายิ่งเพื่อนเพื่อนมีเพชรเยอะก็ซื้อเหมาได้เลย นะครับก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับสำหรับ การแนะนำสำหรับการเลือกซื้อของในกิจกรรม Canival ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ